พาไปเลย
นี่นะเรือเข้า
แต่ว่าติดติเข้าของมัสยิดอัลบะฮะที่มอบให้กับท่าน
นี่ก็จะเป็นบรรยากาศงานมัสยิดนะฮะอเมซอนบาฮานะฮะ ไป
รับโดยปลอดภัยนะครับสลามัดยาลันตุกันนะครับ มีงานมีอะไรมีอะไรกับไปช่วยเหลือกันนะครับ อ่า ครับไปเลย อ่า อย่านังก็
นี่นะเรือเข้ามาแล้วนะครับผม เมื่อกี้ไปถ่ายที่นู่นเลย มัสยิดนะฮะเป็นการเลี้ยงอาหารนั่นเองนะครับผม ก็ได้ถ่ายไปแล้วนะฮะตอนนี้ก็ช่วงสี่โมงเย็นครับผมก็ เดี๋ยวก็ทยอยเข้ามาแล้วนะฮะแล้วก็มีการชั่งปลาไป หลายหลายลำแล้วนะฮะ เดี๋ยวพาไปชมด้านบน นะครับ
สิงเสือหงช่างไม่ได้นะ
มาแล้วครับสัตว์ใหญ่
เอาว่ามาประเภทปลาทีม ปลาทีมตั้งนี่เลยตามกิน
กูได้ได้เลยมึงพี่ตา ปลาเต็มลำเรือเลยเรื่องนี้เลย
อีกห้านาที
เร็ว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  เร็ว วิ่ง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 
ไปครับเดี๋ยวเราไปชมปลากันเลยฮะ
จะมีส่วนในเรื่องของทำให้เราเชื่อคะแนนได้
ตอนนี้ปลาก็ กำลังจะมาแฝนแล้วนะครับ
นะเพราะเราเข้าหลูพิษเข้าหลูพิษประเภทนะครับเอาละครับใครจะถ่ายรูปได้ก็ก็ชื่อ
นี่นะฮะ
นะพาไปลบไปฝากเตเรนไว้เดนี้ไปเร็วงานบาร่ากับ Amazon Fishing อ่า อเมซอนบาฮาร์ Fishing นะครับ นะ
ใน
อ่านันตกิรี สาม บี บี อ่า อันนี้ปลาอินทรี
หกกิโล
ตังกิรี อ่าชมงามครับชมเอ่ยชมงาม
สามสิบ
ปลากอลอบ้านเราเรียกปลากอลอ
อินทรี
ปีปลาแปลกๆไม่เห็นเนาะ อย่างไม้ปลาแปลกๆปลากูเราไม่เออ อย่างอ่ะ
อินทรีครับ
นี่กูเรา เล่นที่นี่ นี่อ๋อดูกูเรากูเราเบาแดงครับกูเรานายยันเลยนั่นแต่ดิมเขา ตัวมาจากในติดอยู่ มาจากในไง แต่ว่าติดที่เข้าเข้าวินนะครับก็คือหนึ่งกิโลขึ้นนะครับหนึ่งกิโลขึ้นไปนะอ่ะอ่ะถึงกิโลขึ้นไปนะที่ไปต้องมอลอดดีกว่ากว่านะ
ปลารวม
ถึงกิโลขึ้นนะครับน้ำหนักที่สามารถที่จะ ขึ้นใต้ถังนะ
ปลาสาก
เลยก็สามารถประกวดกันได้ นะครับ กับมาข้างในนะครับล้ำมาเปลือมั่ง อ่าเลยพี่น้องเราด้วย
นี่นี่ปลาทั้งหมดนะฮะ
ขอบคุณทุกๆทีมนะครับนะ ที่เข้าร่วมทำการแข่งขันวันนี้ยี่สิบเก้าทีมนะครับผมเลยแล้วเกือบทุกทีมได้แขวนนะครับ
ก็แวะมาชมกันได้นะครับผม นะครับ
นะนับเลยสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด
ปลาที่ตกได้เมื่อเช้านี่เองฮะ นะครับ
สิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้า
ปลากระมง ไหลดี
ครับครบทุกทีมเราจะน่า
อีกุดอีกุด
น่าจะได้ แต่บางทีนั้นทรงรับประเภทนะครับทรงรับประเภทได้ไล่ตัวแบบนั้นแหละ นะเวลาเล็กๆน้อยๆให้ทุกให้ทุกทีม
นี่ก็จะเป็นโล่รางวัลสำหรับนักกีฬานะฮะ
กำลังเดินทางมานะครับก็ให้ท่านเข้าไปใน สถานที่ที่เราเลี้ยงอาหารนะครับ
นี่ก็จะเป็นการพิธีมอบรางวัลนะครับผม ให้กับนักกีฬานะฮะ นี่นะฮะ อเมซอน Fishing นะครับผมครั้งที่หก อเมซอนบาฮานะครับ
ตัวแยกไปทีละคืนเหมือนกันนะ เอาทั้งหมดเลยประจุเอาหมดเลยนะฮะ ไม่ไม่ได้เอาเดี๋ยวผมจะมีรางวัลอีกอ่าไม่เป็นไรนะประจุมาเลย นะ นะครับเราก็ของมัสยิดอันบาฮะที่มอบให้กับท่านก็เป็นบุคคลหนึ่ ทีมหนึ่งที่ได้เข้าร่วมนี้นะครับโอกาสหน้าถ้าปีหน้าเรามีโอกาสดำเนินงานหรือว่าจะกิจกรรมจะสร้างกิจกรรมขึ้นมาอีกนะครับก็ เป็นบุคคลหนึ่งที่มี ส่วนร่วมในงานครั้งนี้นะครับ อาจจะเหน็ดเหนื่อยตั้งแต่ก็ มีลมนะครับชัยชนะในการที่ได้ปลาขึ้นมานะครับ ยี่สิบเก้าทีม นะครับ ปีบางหมานของเราครับคืนแรก นักกีฬาด้วยครับ แล้วก็รางวัลชนะ ขอแสดงความยินดีด้วยครับ ขอแสดงความยินดีกับ ทีมที่ชนะเลิศนะครับสำหรับปลาโฉมงาม เพศปลาอินทรีผู้มอบรางวัลครับ พี่สุขใจ ที่สองน้ำหนักสวัสดีครับสองจุด เอาละครับนี่ได้ประเภทที่สองก็ถือว่าขอแสดงความดีใจด้วยนะครับ ปีนี้ได้มาสองรางวัลแล้วนะครับ ห้า อ่า ขอแสดงความดีใจด้วยนะครับ ดีใจกับทีมบาราโรตีด้วยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
จะมีเงินนะครับ แล้วก็ถ้วยรางวัล
โอเค one two three โอเค
ต่อไปครับ
โอเค ครับช่วงท้ายกิจกรรมนะครับ วันนี้ก็เป็นยังไงบ้างครับความรู้สึก
อ่าความรู้สึกว่าไอ้มันเต็มที่เลยครับ
ใช่ครับผม
อ่าคนเยอะปลาก็เยอะเรือที่เข้าแข่งขันก็เยอะ
กับพี่น้อง
เยอะ
ครับผม
เรามาแล้วครับ
ไปหมดนะครับวันนี้
ใช่ครับผมอาจจะร้อนนิดนึงครับผมก็อะไรครับ
เนื้อไม่รออะไรกู
ร้อนนิด
ได้บุญบุญกุศลยิ่งใหญ่
อ่า ได้ได้ได้บุญครับได้บุญ
เอ่อมาเลยรางพุทธครับ
ใช่ครับ
งานนี้ครับ
พี่น้องเรามา
ไว้เจอกัน
เจอกันครั้งที่เจ็ดปีหน้านะครับ
ครับ
ปีหน้าครับเจอกันครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด
ครับ
subscribe แล้วเจอกันปีหน้าครับบ๊ายบาย
ได้ได้ได้มาไว้มาเลยมาเลย